เพื่อนบอกว่าใน Google Chrome ก็มีฟีเจอร์แปลภาษาหน้าเว็บด้วย แต่ทำไมเครื่องของเรา เออ เวลาแปลแล้วจากภาษาอังกฤษมันก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ล่ะ ไม่เห็นเหมือนเพื่อนบอกเลย อาจเป็นเพราะคุณยังไม่ได้ตั้งค่าให้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เบื้องต้นผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี บี เอ ตาทิพย์บนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับผมอ่าตอนนี้ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปใน Google Chrome ก่อน
How to take off How to take off in Euro free สาม Quentin C Play
อ่ะอย่างตรงเนี้ยครับ ก็เป็นหน้าเว็บที่เขาคุยกันเรื่องการเล่นเกม Eurofly อย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเช่น ผมเข้ามาเว็บนี้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยว ขออนุญาต
System menu How to take
อ่ะ
Link go to
ผมไปที
Main content หนึ่งจุดดาวิดหนึ่งพันสองร้อย
่
เจยี่สิบสองสอง
เนี่ยครับก็ก็มีคุณเดวิดอ่ามาพูดคุย
Hi, my English is not so good for listening to videos and I prefer to read be understand better จุด
เนี่ยก็จะมีหัวข้อที่เขาคุยกันแต่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลายคนมีพวกส่วนเสริมการแปลภาษา Instant Translate Advanced Translator หรือ เอ ไอ Translator ก็ไม่น่ามีปัญหา แต่บางคนไม่มีส่วนเสริมเหล่านี้เลยอ่าไม่มีส่วนเสริมเหล่านี้เลยนะครับ ก็จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์อย่างเอ่อ Microsoft Edge หรือตัว Google Chrome เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันการแปลภาษาอยู่แล้ว แต่ว่าเบื้องต้นครับ อืม ถ้าเกิดเวลาจะใช้งานนะครับทำได้ สอง แบบคือกดคลิกขวาหรือกดปุ่มแอปพลิเคชัน แล้วก็เลื่อนไปหาเมนูแปลภาษา ซึ่งถ้าเป็นอังกฤษอยู่ต้องไปตั้งค่า หรือ สอง ก็คือกด Alternate F นะครับอ่ากด Alternate ค้างไว้แล้วกดตัว F Finland
เมนู sub menu
อ่าไปที่เมนู sub menu อย่างเงี้ยแล้วกดลูกศรลงมาถ้าใช้เมนูภาษาไทยเนี่ยครับ
ตั้งโครมเป็นบราว์เซอร์
ก็เลื่อนลูกศรไปหาคำว่าแปลภาษา หรือกดตัวเปลี่ยนภาษาแล้วกดตัวสระแอ
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงแปลภาษาสี่แปด
เนี่ย
of ยี่สิบสี่
ก็แปลภาษาเนี่ยครับ ถ้าเรากด enter ไปปึ้ง
แปลหน้านี้ไหม alert ภาษาที่ตรวจพบ tab control ภาษาที่ตรวจพบ
นะครับ
tab selected
เขาก็จะภาษาที่ตรวจพบก็
อังกฤษการแปลเป็นภาษาอังกฤษเสร็จสมบูรณ์
อ้าว
alert
ก็เออทำไมเป็นอังกฤษล่ะ คือเพื่อนบอกว่า เออแปลเป็นไทยได้นี่นา แต่ว่า เออ ถ้าแปลเป็นไทยไม่ได้ อืม
ภาษาที่ตรวจพบ tab selected
อ่ะโอเค ผม escape ไปก่อนนะครับ
How to
เราก็ต้องไปตั้งค่าเรื่องของภาษาใน Google Chrome ก็คือตั้งค่าแปลภาษาของ Google Chrome หน่อยครับ โดยการกด Alternate ค้างไว้แล้วกดตัว F Finland
เมนู sub menu
อ่า แล้วกดลูกศรขึ้นหาคำว่าการตั้งค่า
ออออ่างการตั้งค่ายี่สิบสาม of ยี่สิบสี่
ขอสาธิตเป็นเมนูภาษาไทยเนาะจะได้เข้าใจง่ายและตรงกันนะครับ เจอการตั้งค่าแล้ว Enter เข้าไปครับผม
การตั้งการตั้งค่า document blank
อ่าพอเข้ามา Auto Form Mode แล้วแท็บหนึ่งครั้งไปที่เมนูคุณและ Google
คุณ Google หนึ่ง of สิบห้า
แล้วกดลูกศรลงไปหาเมนูที่ชื่อว่าภาษากันครับ
การป้อนข้อความอัตโน
ลูกศรเร็วหน่อยนะ
ความเป็นประสิทธิภาพลักษณะที่เครื่องมือค้นหาหก of
ลูกศรลงไปเรื่อยๆ
บราว์เซอร์เมื่อเริ่มต้นภาษาเก้า of สิบห้า
พอเจอภาษาแล้ว Enter ได้เลยครับ
Current page
หลังจากนั้นครับแท็บทีนึงก็ได้
Main landmark เพิ่มภาษา button
จะมีเพิ่มภาษาแล้วให้กด โครงสร้างแบบหัวข้อนะครับ โดยการกด H Hotel
ตรวจตัวสะกด Heading Level สอง
กด H Hotel ต่อครับ ไปที่เมนูนี้
Google แปลภาษา Heading Level สอง
Google แปลภาษานะครับผมเมื่อเราใช้ Google Chrome เขาก็จะใช้ Google Translate หรือ Google แปลภาษาครับ ค่ามาตรฐานเรากดลูกศรลงมา
Clickable Toggle Button Press ใช้ Google แปลภาษา
เขาเลือกไว้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราเลื่อนลูกศรลงไปอีกครับ
แปลเป็นภาษานี้ Combo Box โคและอังกฤษ English
เนี่ยครับ แปลเป็นภาษานี้ Combo Box เขาเลือกเป็นอังกฤษอยู่ครับ ให้กด Alternate ลูกศรลงครับผม
Expanded
ใครเป็นอังกฤษอยู่นะครับ Alternate ลูกศรลงเปิด Combo Box ขึ้นมา แล้วกด Page Up ครับผม หรือเลื่อนลูกศรขึ้นไปหาไทยให้เจอครับ
รวันดา คินยาแวน
ผมลองกดไม้มาลัยแล้วนะครับเนี่ย
English วงเล็บเปิด Unit ไทยวงเล็บเปิด
เขาไม่ไปนะครับเพื่อนๆก็
English วงเล็บเปิด United States
เราก็ต้องเลื่อนลูกศรขึ้นไปเรื่อยๆ หรือกด Page Up ขึ้นไป
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปิโน
อ่า Page Up
not ทิเวฮิ not
คือคือเขาเรียงกอไก่ถึงฮอนกคู่ถ้าเราใช้เมนูไทยนะครับ
ซุนดาแบสซาซันดา
อ้าวอันนี้เลยแล้วเนี่ยซอโซ่ผมว่าเลยก็กดลูกศรลงมาก็ได้
not ซูเซเซอร์เบีย not โซโทกัโซโทโซมาลีญี่ปุ่นญี่โทรี not ดัตเนเดนมาร์กแด
เนี่ย ก็ต้องกดลูกศรลงไปเรื่อยๆ หรือลูกศรขึ้น เรียงตามตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ
กาตา not ติริยาตุรกีเตลูกูเตอร์เมนทีทามิน not ทาจิ not ไท not ซีเลตสี่สี่หก off หนึ่งร้อย
นะครับ ใกล้ๆแถวเนี้ย
ทาทามิน not
ทามิน
ทาจิ not
ทาจิ
ไท not ซีเลตสี่สี่หก off หนึ่งร้อยสามสิบสาม
อ่า พอเจอไทยแล้วก็กด enter ได้เลยครับ
แปลเป็นภาษานี้ Combo Box ไทยโคและ
อ่าพอพอเราแปลเป็นภาษาไทยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมจะไปที่หน้าเว็บเดิมจริงๆ ผมก็ก๊อปไว้แล้วล่ะอ่า
ทูบาร์ ฮัทคิวซันดอทเน็ตแซ
อ่า อ่ะคุณก็ลองไปใช้งานกันดูเลยอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ที่หน้าเว็บนี้อ่ะ
แบนเนอร์แลนด์มาร์ค เมนคอนหนึ่งจุดดาวิดหนึ่งพัน
อ่าดาวิดเนี่ยคือเราอยู่ที่หน้าเว็บนี้นะครับผมก็ทำได้ สอง วิธีการคือกดแอปพลิเคชัน แต่บางครั้งมันไม่ขึ้น เราก็ไปที่เมนูครับ โดยการกด alternate F
เมนูซับเมนู
อ่าแล้วเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ไทย
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วง
กดลูกศรลงไปก็ได้นะครับ หาแปลภาษาแล้วหรือกดตัวสระแอ
แค่บันทึกและแชร์เมนู
อ่าสระแอเอา
แค่อันนาสร้าง
เดี๋ยว
คิว อาร์โค้ด
เดี๋ยวหาให้เจอกันนะครับ
แอแค่ how to take
เอา หาแปลภาษาไม่ เจอ
Hi my English is not so good
เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอ่า
This how to take เมนูซับเมนูตั้งโครมเป็นบล็อก
อ่ากดลูกศรลงมาก็ได้
แท็บใหม่หน้าต่างหน้าต่างหนึ่งพันรหัสประวัติการดาวน์โหลดบุ๊กมาร์กและกลุ่มแท็บส่วนขยายลบข้อมูลทำให้ข้อทำให้ข้อความเต็มหน้าจอเอพิมพ์คอนโทรลค้นหาด้วยแปลภาษา Unavailable Selected สี่แปด off ยี่สิบ
อ้าวทำไมแปลภาษา unavailable ไปแล้วล่ะครับผม อืม แปลกจังเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง อ่า Control เอฟ ห้า refresh นิดนึงนะครับ ใคร
How to take off
ใครเจออาการนี้ อ่า alternate F
เมนู English วงเล็บไทยวงแปลภาษาสี่แปด off ยี่
อ่ะ แม่เมื่อกี้ถ้าใครเจออาการแปลภาษาไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ วิธีการก็คือ Control เอฟ ห้า refresh เออ เมื่อสถานการณ์มันเกิดจริงบางครั้งก็ได้ลองกันเลยเนาะ เนี่ยเมื่อกี้ครับผมก็อยู่ที่หน้าเว็บเดิม
How
เรามีการ refresh นิดนึงโดยการกด Control เอฟ ห้า นะ
How to take off
อ่ะ แล้วก็คราวนี้กด alternate F
เมนูซับเม
แล้วก็เปลี่ยนภาษาเป็น
English ไทยวงเล็บเปิด
แป้นพิมพ์เป็นไทยแล้วกดตัวสระแอ
แปลภาษาสี่แปด off ยี่สิบสี่
เนี่ยแปลภาษาจาก unavailable ใช้ได้เฉยเลย คราวนี้ก็ enter ได้เลยครับปึ้ง
แปลหน้านี้ไหม alert อังกฤษแท็บ control อังกฤษแท็บ
อ่า
selected
แล้วก็จะมีเนี่ยอังกฤษแท็บเรากดลูกศรขวา
ไทยแท็บสี่การแปลเป็นภาษาไทยเสร็จสมบูรณ์
ไทยแท็บนะครับ
alert
อ่าแล้วก็กด escape ออกจากเมนูตรงนี้นะครับ หน้าเว็บก็จะกลายเป็น
วิธีขึ้นเครื่องด้วยยูโรฟรีสามห้องเล่นของเควนทินซี
เนี่ยครับ
document
how to play Eurofile ก็เป็น
Banner landmark link go to content
อ่ะเราลองไปกด H Hotel ไปที่
เนื้อหาหลัก main landmark วิหนึ่งมหภาคเดวิดเอชเอสหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองมมมหภาคสวัสดี
อ่ะ
ภาษาอังกฤษของฉันไม่ค่อยดีสำหรับการฟังวิดีโอ และฉันชอบอ่านมากกว่าเพราะจะได้เข้าใจมากขึ้น
เนี่ยเราก็กดลูกศรลงอ่านหน้าเว็บก็เขาก็จะแปลเป็นไทยให้เลย
ปัญหาคือโรฟรีสามไม่มีคู่มือเป็นลายลักษณ์อักษร ใครช่วยส่งคู่มือสั้น
อ่าแต่ก็มีในส่วนของเพื่อนๆเราหลายคนทำสื่อสอนเรื่อง Eurofile ไปแล้วนะครับเนี่ยผม H Hotel ต่อ
สองจุดนิโคล่ายี่สิบสองมสวัสดี หากคุณกด Alt plus H ขณะอยู่บนเครื่องบินหน้าจอวิธีใช้จะเปิดขึ้นไม่เพียงแต่จะมีทางลัดให้ใช้งานเท่านั้น
เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะอ่านแบบตรงหน้าเว็บเนี้ยโดยไม่ต้องมานั่งใช้ตัวแปลภาษา หรือจริงๆใช้ Advanced Translator มันก็ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีส่วนเสริมเราก็ไม่ต้องลง เราก็ใช้แบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้หน้านี้กลับไปเป็นแบบเดิมอลองกด Control ได้ สอง วิธีนะ เรากด Alternate อลองดูนะ Alternate F
เมนูซับเมนู
แล้วกดตัวสระแออ่าเดี๋ยวนะครับ
English วงเล็บ ตั้งโครมออกออ่านยี่สิบวิ
เนี่ยบางทีไม่เจอนะ ง่ายสุดเลย Control เอฟ ห้า บางทีเนี่ยผมเองก็เเวลาทำสื่อเนี่ยชอบเกิดอาการเนี้ย Control เอฟ ห้า ดูซิว่าว่าจะกลับ เป็นอ่าเนี่ยครับก็จะเป็นเมนูภาษา
How to take off Banner landmark
อังกฤษเหมือนเดิม ละ
Main con หนึ่งจุดดาวิดหนึ่งพัน
ผมว่าจริงๆอ่ะเราไปเรากด Alternate F แล้วก็เลือกแปลภาษาย้อนกลับ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหาอังกฤษก็ได้ แต่จริงๆ Control เอฟ ห้า เร็วกว่า อืมบางอย่างไอ้วิธีที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆมันทำไม่ได้ เราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ มันไม่มีอะไรตายตัวเพียงแค่ว่าเราจะทำอย่างไร อาจจะแปลทำไงครับ Alternate F
เมนูซับเมนู
อ่าเปลี่ยนภาษาที่แป้นพิมพ์
ไทยวงเล็บเปิด
แล้วกดสระแอ
แปลภาษาสี่แปด off ยี่สิบสี่
อ่าในกรณีที่เราใช้เมนู Chrome เป็นไทยเหมือนกันนะ แล้ว Enter ปุ๊บ
แปลหน้านี้ไหม alert อังกฤษแท็บ
อ่าแล้วเราก็เลื่อนลูกศรขวา
ไทยแท็บสี่การแปลเป็นภาษาไทยเสร็จสมบูรณ์
อ่า
alert
อ่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว Escape ปุ๊บ
วิธีขึ้นเครื่องด้วย
แล้วก็คราวนี้ก็อ่านเป็นแบบภาษาไทยได้เลย
สองจุดสาม มหภาคเดวิดหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่มหภาคสกายสามร้อยนี่คือขั้นตอนที่คุณสามารถปฏิบัติตามเพื่อถอดออกโคน
นี่ครับ เนี่ย
list with ห้า item หนึ่งจุดเปิดระบบที่จำเป็นขั้นแรกคุณ
เราก็เนี่ยสามารถที่จะไปอ่านเว็บไซต์ต่างประเทศที่เขามีการพูดคุยแล้วก็แปลเป็นไทยได้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ส่วนเสริมหรืออะไรเลยก็ Chrome ก็เขาก็มีให้นะครับผมก็สามารถทำได้แบบนี้ง่ายๆกันเลยอ่าหรือถ้าพอเราใช้เสร็จแล้วเราก็ Ctrl เอฟ ห้า ปึ้ง ก็
How to
กลับมาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม อยากแปลหน้าไหนก็ทำแบบนี้นะครับ ลองดูกันอ่ะเป็นความรู้ที่นำมาฝากกันกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของการแปลภาษาใน Google Chrome ก็ทำได้ง่ายๆ ตั้งค่าง่ายๆ แบบนี้ แต่วันนี้ถ้า เอ่อตะกุกตะกักหรือผิดพลาดประการใดไปนิดหน่อยนี่คือเอ่อเรื่องจริงเลยที่เวลาที่เราทำสื่อบางครั้งมันก็เกิดอาการนี้ แต่เมื่อเกิดแล้วก็หาทางแก้ไขด้วยกันไปด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันครับ สวัสดีครับผม